เอ้านุ้ยออกกำลังกายแขนได้แล้วเหรอ
ออกได้แล้วพี่
เอาตอนนั้นยังเห็นแขนพิการอยู่เลยตอนที่เราไปเที่ยวเลยคาเว่กันอะ
เอา เอา อันนี้จะบอกให้พอดีได้นี้มา เนี่ยมีเพื่อนให้มา
เอ้าคืออะไร
อ๋อตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันแก้พวกโรคอักเสบอักเสบภายในอะไรพวกเนี้ยแล้วพี่จำได้ไหมที่แต่ก่อนอ่ะที่นุ้ยเสียตังค์ไปช็อตอ่าตรงสะบักหลังใช่ไหมจำได้ไหมเสียตังค์
อืม เออจำได้จำได้
ประมาณสี่ครั้งครั้งละสองพันห้าได้หมื่นกว่าแล้วนะ
เออ
แล้วพี่ไปนวดอีกอ่ะนวดคลายเส้นอ่ะครั้งละพันห้าพันห้าตั้งหลายรอบทีนี้เขาแนะนำตัวนี้มา
เออ
ซึ่งนุ้ยบอกโอเคดูราคาแล้วมันน่าจะลองได้เพราะว่าที่เสียไปก่อนนั้นเนี่ยนุ้ยเสียเยอะ
เออ อืม
แล้วมันก็มีปัญหาเรื่องพวกนี้หลังจากที่นุ้ยนุ้ยกินตัวเนี้ยประมาณอาทิตย์กว่านุ้ยใส่เสื้อในได้อีกแล้วยกแขนได้แต่ว่าตอนเนี้ยเนี่ยมันยกได้แล้วเห็นไหมแต่ก่อนยกขึ้นไม่ได้เห็นไหม
เออ เออใช่ใช่มันดีจริงเพราะว่าตอนนั้นอ่ะนุ้ยปวดแต่ปวดแขนปวดแขนแล้วก็ยกแขนไม่ได้ไง
เนี่ยเนี่ย ก็ใช่ไงตั้งแต่ที่พี่ดึงแขนนุ้ยตกน้ำตอนนั้นไงที่นุ้ยอ่ะยกไม่ขึ้นเห็นไหมเนี่ยตัวนี้ดีจริงๆพี่พี่ลองดูแล้ว
เออ เออ เอองั้นพี่ยืมเอาไปใช้ก่อนได้ไหมอ่ะ
อ๋อได้
เพราะว่าตอนเนี้ยพี่ปวดพี่ปวดขาปวดแขนยืมใช้เฉยๆไม่จ่ายเงินนะ
เนี่ยยืมเฉยๆเหรอ อ๋ออันนี้ได้พี่อันนี้ลองเลยลองใครที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าหรือว่าไม่มีอาการอักเสบภายในนะคะให้ลองลองตัวนี้นะคะ
เออ
VNU ค่ะสุดยอดจริงๆค่ะลองดูค่ะ